สวัสดีครับหลายๆท่านนะครับยังถามกันอยู่เลยครับว่าถ้าวัวนะครับเลยกำหนดคลอดไป กี่วันกี่วัน10วัน20วัน30วัน40วันอย่างเงี้ยนะครับมันจะเกิดปัญหาไหมอันตรายกับลูกวัวไหมนะครับ อันดับแรกนะครับผมต้องบอกก่อนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปกติแล้ววัวเขาจะนะครับมีกำหนดคลอดอยู่ที่285วันนะอันนี้คือกำหนดนะครับตามทฤษฎีนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็มีผลเรื่องของนะครับทั้งแม่เองนะครับลูกเองและก็ความสมบูรณ์พันธุ์ของวัวแต่ละตัวนั้นนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเมื่อมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็ทำให้กำหนดเวลานะครับระยะเวลาของการคลอดลูกของเขานะครับมันถึงไม่เท่ากัน ดังนั้นเมื่อถึงไม่เท่ากันครับการที่ วัวตัวนั้นนะครับจะเลยกำหนดคลอดมาบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับบางตัวนะครับต้องบอกกับสมาชิกหลายๆท่านนะครับว่าบางตัวเขาจะเลยกำหนดคลอดไปเป็นเดือนเลยก็มีนะครับแต่ถ้าบางตัวเนี่ยนะครับอาจจะคลอดกำหนดเป๊ะๆนะครับ285วันพอดีนะครับซึ่งท่านก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับว่าเอ้ยถ้ามันคลอดเกินกำหนดระยะเวลาเกิน1เดือนเกินนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเกิน1เดือนไปนะครับแนะนำว่าท่านควรที่จะ ตรวจท้องในที่นี้หมายถึงว่าตรวจสภาพของลูกนะครับว่าเขายังนะครับยังมีชีวิตอยู่ไหมนะครับถ้าเกิดว่ามันเลยกำหนดเกินไปนะครับมันก็จะนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการตายของลูกแต่ถ้าปกติถ้าเขาตายนะครับเขาก็จะรีบขับออกมาทันทีแต่ถ้าเขายังไม่ตายนั่นแสดงว่า เขานะครับเขายังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าลูกวัวเขาแท้งในท้องนะครับแม่วัวเขาจะรีบขับออกมาโดยสัญชาตญาณโดยปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีนะครับสัตว์สิ่งไหนนะครับเขาจะเอาสิ่งของเสียไว้ในท้องนะดังนั้นถ้าเต้าตายแล้วนั่นก็แสดงว่านั่นเป็นของเสียเมื่อเป็นของเสียแม่วัวเองต้องขับของเสียออกมา ทีนี้ผมจะพามาดูว่าถ้าวัวที่มีครรภ์อายุที่มัน9เดือนพอดีนะครับ9เดือนกำลังจะถึงกำหนดนะครับมันเป็นลักษณะยังไงวัวใกล้คลอดนะครับวัวตัวนี้นะครับมีกำหนดคลอดอยู่ที่ประมาณวันที่23ตุลานี้ก็คือประมาณ10กว่าวันเนี่ยนะครับทีนี้ลักษณะที่มันเกิดขึ้นให้เห็นเราชัดก็คือว่า1อาทิตย์นะครับ10วันก่อนที่จะมีการคลอดเนี่ยนะครับอันนี้คือกำหนดคร่าวๆนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณเนี้ยนะครับเขาจะเริ่มยุบตัวซึ่งเขาเรียกว่ากระดูกเชิงกรานตรงนี้มันจะเริ่มอ้าออกมันจะเริ่มอ้าออกแล้วตัวนี้มันก็จะเริ่มยุบตัวเพื่อที่จะให้วัวนั่นนะครับมันคลอดง่ายนะฮะดูชัดนะครับ เนี่ยนะฮะวัวอาจจะไม่ผอมมากนะครับอาจผอมอยู่แต่ไม่ผอมมากเนี่ยนะฮะ มันจะเริ่มยุบตัวลงตรงนี้นะครับมันจะเริ่มยุบตัวลงไปแล้ว นั่นแสดงว่า โอกาสที่เขาจะคลอดภายใน10วันเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับแล้วก็ นมก็เริ่มมานะครับแต่ว่ายังไม่ตึงมากเต้ายังไม่ตึงนะฮะ อันนี้คือลักษณะของวัวที่เป็นแม่พันธุ์ที่เคยมีลูกมาแล้วนะครับ นะฮะมันจะยุบอย่างเงี้ย อันนี้คือแม่พันธุ์ที่เคยมีลูกมาแล้วแต่ถ้าแม่พันธุ์ที่ เป็นวัวสาวนะครับนมอาจจะตึงกว่านี้นะครับปกติแล้วนะครับถ้านมตึงนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับเขาจะเริ่ม คลอดลูกนะครับเห็นไหมฮะนมก็มีแล้วแต่ว่ายังไม่ตึงมากนั่นแสดงว่ายังไม่พร้อมที่จะคลอดแต่ก็คิดว่า เป็นตามกำหนดที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือประมาณ10กว่าวันเนี่ยมีโอกาสที่จะคลอดนะครับ นี่นะครับอันนี้คือลักษณะของวัวที่ใกล้คลอดหรือว่าวัว9เดือนครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ไปเทียบอีกตัวหนึ่งครับเทียบอีกตัวหนึ่งที่นะ เทียบอีกตัวหนึ่งที่มีอายุครรภ์9เดือนเช่นกันแต่ว่าจะเลยกำหนดคลอดช้ากว่ากันประมาณนะครับช้ากว่ากันประมาณ1อาทิตย์ซึ่งมันเป็นตัวที่ผสมทีหลังก็คือตัวนั้นนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าไอ้ตูดของเขามาหรือยังนะ ซึ่งตูดของเขานะครับมันยังไม่มานะครับดูนะฮะ แล้วก็วัวตัวนี้มันค่อนข้างอ้วนนิดนึงแล้วก็เลยตูดยังไม่ยุบมากนะครับ เห็นไหมฮะเขายังอ้วนอยู่นี่ ตูดยังไม่ยุบนะครับอันนี้คือตูดยังไม่ยุบนี่ เป็นลักษณะของวัวท้อง9เดือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าตูดยังไม่ยุบแต่นมเริ่มมานะครับ นมเริ่มตั้งเต้านะครับลักษณะของนมเริ่มมาเรียบร้อยแต่ว่า ตูดยังไม่ยุบอันนี้คือการสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าตูดเริ่มยุบเนี่ยนะครับก็แสดงว่าวัวตัวนั้นมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะคลอดได้ แต่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือต้องดูเต้านมด้วยนะควบคู่กันไปนะครับอันนี้ถึงมาเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าวัวที่มีอายุครรภ์9เดือนแล้วยังไม่คลอดนะครับท่านก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของวัวนะครับซึ่งบางตัวมันก็เลยกำหนดคลอดได้บ้างนะครับจะ10 วัน 20 วัน 30 วันเนี่ยก็แล้วแต่ตัวนะครับ ดังนั้นท่านก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับถ้า กลัวนะครับถ้าเกิน30 วันก็ แนะนำว่าล้วงตรวจนะครับล้วงตรวจว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ไหมแต่ถ้าเป็นควายก็จะอยู่ที่ประมาณ300 วันนะครับเข้าถึงคลอดนะครับ300 วันบางตัว300 วันนะครับแต่ส่วนมากก็290 กว่าวันประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นควายนะครับแต่ถ้าเป็นวัวก็ คลอดเร็วกว่าหน่อย นะครับอันนี้ก็มาเล่าให้สมาชิกฟังว่าการที่ วัวนั้นนะครับวัวนั้นเขาจะคลอดลูกนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ นี่ก็มีสาระกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ